ณบ้านหลังหนึ่ง พ่อ แม่ และก็ลูก กับชีวิตอันแสนขัดสนที่ต้องดิ้นรนหาเงินอย่างยากลำบาก แค่การหาเงินเพื่อประทังชีวิตไปวันๆก็ยังแทบจะไม่พอ กับต้องมาเจอกับเรื่องราวสุดสยองที่หาคำตอบไม่ได้ ความรุนแรง ความรู้สึกไม่สบายใจ และประสบการณ์ขนหัวลุก ที่จะทำให้คุณไม่กล้านอนคนเดียวอีกเลย และนี่คือ Thin Threads เอาเป็นว่าก่อนดูคลิปจบ ถ้าชอบกันฝากกดไลค์กด sub ให้กันได้ และเรามาอยู่กันใน Thin Threads นะครับนะ เกมนี้ผมรู้มาว่ามาจาก dev คนเดียวกันกับที่ทำ Silent Still หรือว่าผีอำ Simulator ที่เราเคยเล่นกันไป พร้อมกับพ่อเหรอครับ ขยะนี้น่าจะพอขายได้มากพอซื้อข้าวกิน ผมรู้ก็เป็นเกมผีจาก dev ที่ทำผีอำ Simulator ที่ผมเคยเล่นไป แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกมนำเสนอด้านไหนบ้าง แต่เกมมันเงียบและวังเวงมากตกลงกูมาถูกทางมันได้เกมมันโคตรเงียบกูอัดอยู่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือมีรถใครจอดอยู่ ผมออกแนวยืนดักหน้ารถแล้วก็แบบตบซับไหม ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะครับทุกคน แต่ความจนมันน่ากลัว แต่ความจนก็ไม่ใช่ข้ออ้างในการทำเรื่องผิดนะครับทุกคน เอาเป็นว่าเราก็ตั้งใจเล่นไปก่อนแล้วกัน แล้วกูต้องไปทางไหนอะ ทางนู้นปะ เอโย ต้องเดินไปก่อนแล้วถึงรู้ว่าผิดไม่ผิดใช่ไหม มีทางลัดเดินผ่านซอยนี้ไป อ๋อ จะไปได้เร็วขึ้น แล้วถ้ากูไม่ไปทางลัดอะ แม่ง บังคับให้กูไปทางลัดดีกว่า นี่มันแบบทำตัวให้โดนผีหลอกนะครับ ศูนย์หนึ่ง เขาเรียกว่าเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับพี่แจ็ค <laughs> วันนั้นน่ะ ผมอยากกลับบ้าน แต่ผมได้เห็นซอยมืดๆแต่ผมไม่เคยเข้าไป เห็นแล้วมันเสียวมันเลยเข้าไปดู แล้วจากนั้นผมก็ได้โดนผีหลอก อย่างนั้นป่ะ เกมมันเงียบมากเลยทุกคน ผมลืมเปิดเสียงปะก็ไม่น่าใช่นะ เอ๊ะ ทางมันตันนะ อ๋อ ไม่ใช่เหรอ หวังว่าภรรยาและลูกของฉันจะกินข้าวกันไปแล้ว โอ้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 กอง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  บ้านหลังใหญ่โตจุดเทียนอยู่เหรอ แต่อยู่ในห้องขนาดนี้ก็ไม่น่าจนขนาดนั้น ทำไมภาพผมถึงได้ เอาเอาโฟกัสอะไกลๆนี่คือมองไม่เห็น เอาเป็นว่าทำไมมันถึงเหมือนมีแบบเส้นดำๆอยู่บนไอ้เนี่ย คือฝ้าฝ้าหลุดฝ้าลอกเนี่ยเหรอ บ้านดูไม่เก่านะ แต่มันทำให้ดูเหมือนเก่า โอ้มันมีที่จุดธูปจุดเทียน โอ้มีบูชาพระเยซูด้วยฉันควรต้องทำตัวยังไงอะทีนี้ กูเกรงเลยเนี่ย เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้ธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ ว่าจะบูชาพระเยซูยังไงเอ่อเอาเป็นว่าเราทำตัวสำรวมแล้วกันนะครับนะ ผิดพลาดประการใดขออภัย ผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ผมแค่เอ๊ะถูกทางเหรอ ทำไมผ้าแม่งเว้อตกใจ โอ้เสียงท้องกูร้อง อ๋อลูกเมียนอนนี่เหรอ หิวจัง แล้วเมียกูนอนเซ็กซี่แบบนี้อยู่ทำยังไงดีล่ะทีนี้หมายถึงหิวข้าวเหรอ ไม่ใช่ แล้วคือกินที่ไหนเนี่ย หิวแต่นอนไม่ได้ อ๋อกด E to นั่ง มึงทำเป็นจุดเล็กๆให้กูรู้ก็ได้ว่าตรงไหนมัน interact ได้อะเรียบร้อยเลยครับ อ่ะอย่าตั้งคำถาม โอ้โอเค วันนี้ได้เงินมาสามเหรียญ น่าจะพอซื้อปลากระป๋องวันพรุ่งนี้ได้ ปลากระป๋องเหรอ อืม ยังไงพวกเขาก็ชอบปลากระป๋องแล้วล่ะนะ <laughs> โอเค ลูกชายกูนอนโดอยู่ พระเจ้านี่ฉันพูดอะไรเนี่ยแน่นอนสิพวกเขาชอบปลากระป๋อง ใช่ฉันก็ซื้อได้แค่นั้นนี่นา อืม เรียบร้อยเลยครับ นี่ไม่ใช่ชีวิตแบบที่พวกเราสมควรได้ พ่อขอโทษนะลูก ผมขอโทษนะที่รัก อ๋อไม่ใช่ชีวิตที่พวกเราควรเป็นสินะ ความจนมันน่ากลัวกว่าผีใช่ไหมครับ แต่ก็ไม่แน่นี่มันเกมผี บางทีผีอาจจะน่ากลัวกว่าก็ได้ Thin Threads นะครับนะ Thread ในที่นี้มันจะหมายถึงเหมือนเส้นใยเส้นด้ายแต่ผมไม่แน่ใจ นี่มันไอ้ลูกชายสินะเรารับบทเป็นแต่ละคนนี่คือแม่นะครับจิมลูกรักเดี๋ยวลูกค่อยทำความสะอาดของเล่นทีหลังนะเดี๋ยวแม่เตรียมมื้อเช้าก่อนแต่ผมอยากเล่นต่ออีกหน่อยนะแม่โอเคตามนั้นก็ได้จ้ะแต่เสร็จแล้วมาหาแม่นะโอเค เฮ้อฉันก็โชคดีที่ลูกชายฉันไม่ใช่คนเลือกกินนะนะ โอเคครับ <laughs> ถูกพระองค์ทรงจ้องมองแบบนี้ทำตัวไม่ถูกเลยอะครับอ๋อเพิ่งสังเกตพอมีแสงบ้านเรามันก็ดูสภาพไม่จืดเหมือนกันนะครับเนี่ยเออเอาจานไปวางบนโต๊ะลูกรักมานี่หน่อยสิแม่กำลังเตรียมกับข้าวนะเออขอโทษด้วยนะลูกรักพอดีตอนนี้เรามีแค่ปลากระป๋องให้กินนะโอเคเดี๋ยวแม่จะหา อะไรให้กินอีกทีวันพรุ่งนี้นะโอเคครับแม่ผมชอบปลากระป๋องอยู่แล้วของโปรดผมเลยขอโทษนะจิมเออลูกกับแม่ควรมีชีวิตที่ดีกว่านี้พ่ออยากที่จะมอบอะไรที่ดีกว่านี้ให้ลูกจังอ่าลูกรักยังไงก็ไปทำความสะอาดของเล่นหลังจากกินข้าวเสร็จนะแล้วค่อยไปนอนพักละโอเคโอเคครับแม่ ไม่นานหลังจากนั้น ก็เท่าที่สังเกตเห็นก็คือว่าปลากระป๋องหายไปกระป๋องหนึ่งนะครับใช่ไหมเอายังอยู่ที่เดิม แล้วเมื่อกี้กินอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าแบบแบ่งกับปลากระป๋องกินครึ่งกระป๋องก่อนสำหรับหนึ่งมื้ออ่ะเล้าจัดเลยนะทำความสะอาดของเล่นทำความสะอาดของเล่น ทำไมมันขึ้นตรงนี้ด้วยวะหมอหมายถึงให้จิ้มของเล่นใช่ไหมนี่ ทำไงอ่ะ อ๋อกด E E แล้วยังไงต่อ ทำไมตัวเดินไม่ได้ อ๋อเก็บใส่กล่องป่ะ อ๋อทำความสะอาดของเล่นคือแค่เก็บของเล่นเหรอ กูก็นึกว่าต้องมาขัดมาถูว่างงว่าทำไมต้องให้เด็กมาทำความสะอาดของเล่นอย่าบอกนะว่าที่ปลากระป๋องไม่ยุบนี่คือเปิดฝาแล้วก็ดมเอาอะแล้วก็ดื่มน้ำตามมาเยอะอย่างนั้นเหรอผมไม่รู้ว่าสเกลในเรื่องอะมัน ยาก เย็นข้นแค้นขนาดไหนอะแต่ถ้าถึงขนาดนั้นก็อ๋อนอนได้ถึงขนาดเปิดปลากระป๋องมานั่งดมผมว่ามันมันเศร้ากว่าผีอย่างนั้นเนี่ยพูดไป ผมนึกไม่ออกมาจะใส่ผีมาตรงไหนอะแค่นี้ชีวิตก็เศร้าแย่อยู่แล้วนะ นอกจากพ่อเราจะไปทำเรื่องไม่ดีสักอย่างมาแล้วไปผีตามมาหลอก เอ้า คุณพ่อคุณแม่กูหายไป แม่แม่อยู่ไหนอะ <laughs> ร้องไห้ ทำไมเสียงร้องไห้แปลกๆวะเราน่าจะอยู่ในสภาวะผีอำป่ะครับ ด้วยความที่ขาดสารอาหารอาจจะเป็นไปได้ แม่ผมกลัว ผมฝันร้ายอ่ะ เมียจำแรงใส่หูก็พอเว้ยตกใจ เสียงของหล่นครับ แม่เหรอ เราคือจิมนะครับ นอนเซ็กซี่อยู่ตรงนี้ ปัญหาคือลูกยังนอนทรงนี้ได้ถ้าเกิดไปเล่นตอนแม่นะครับ มุมนี้มันจะมันจะจิตใจหวั่นไหวเกินไปอะสิ เสียงคนเดินครับ แม่ทำอะไรอยู่อะแม่ทำผมกลัวนะ พ่อก็ไม่อยู่แม่ก็ไม่อยู่ เรื่องบางเรื่องเด็กก็ไม่ควรรู้นะครับ บางทีพ่อกับแม่อาจจะจูจีกันในห้องครัวก็ได้ กด E เพื่อพยายามหลับ จังหวะ ร่างกายหลับแต่สมองตื่นใช่ไหมครับ ภาวะผีอำหรือกึ่งหลับกึ่งตื่น เข้าใจว่าที่เรานอนอยู่แม่เป็นอะไรหรือเปล่าอะหมอแม่อาจจะกลางคืนทนไม่ไหวนะครับ ลุกไปแกะปลากระป๋องกินนะครับนะ กด E เพื่อลุกขึ้น ลุกได้เหรอ นึกว่าจะออกแนวขยับตัวไม่ได้ โอเค แต่ปัญหาที่น่ากลัวคือต้องเดินผ่านไอ้ม่านผ้าที่แม่ง เว้ยตกใจ กูกดอะไรอ่ะเฮ้ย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 อะไร อ๋อ อ๋อเสียงกูจุดจุดเทียน แม่งอย่างหลอน แสงสว่าง ผมต้องเดินชิดๆตรงนี้เพื่อให้ผ้ามันเห็นแบบสลัวสลัว บ้านนี้แม่งสายตาสั้นเหรอวะทำไมมองไกลๆแล้วแม่งไม่ render ให้ชัดวะ แม่ แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน อย่าเปิดเข้าไปในห้องน้ำแล้วเจอเขาจูจีก็อยู่เรียบร้อยเลยนะเฮ้ยเสียงลม เสียงลมมันเร่งเร้า เสียงเล้ามันเร่งลม หันไปผีหลอก ไม่มี เข้าไปในห้องน้ำ อย่าจ้ำใส่กูตรงหน้า มันเสียวโอ้ผ้าม่านมันก็ชิดเกิน โอเค ฝั่งนี้ไม่มีอะไร โอเค ไม่มีอะไรเนาะ เสียวมองเข้าไปข้างบนเลย เสียวมองเข้าไปข้างบนแล้วเจอจัง แสงสว่าง แม่เหรอ แม่เหรอ แม่ แม่หรือเปล่าไม่รู้ แม่กูหรือเปล่าไม่รู้ แม่งเอ้ย ใครแม่งเป็นคนต้นคิดเรื่องการ เอาผ้าที่มาใช้เป็นประตูวะ โคตรเล้า แม่งเข้าไปตรงๆมันวัดใจเกินไปอ่ะ ผมขอเข้ามุมๆแล้วกัน อย่างน้อยผมจะได้เห็นบางอย่างที่มุม ไม่มี กางเขนแขวนหัวนอนขนาดนี้ผมว่า พระองค์น่าจะดูแลเราอยู่ แม่ อย่าทำผมกลัวสิ หยุดเถอะ <laughs> ร้องไห้เหรอครับทำไมเสียงมันดูแบบมีความสุขสุดๆ แล้วก็ยังต้องเดินหาไปเรื่อยๆเลยเหรอ นี่เสียวอยู่นะแบบเนี้ย แล้วทำไม ผ้ามันนูนแปลกๆเลยผมคิดไปเอง มันนูนออกมาเป็นหัว เป็นไหล่ เป็นขา แล้วไม่เห็นเท้า กูเดิน นอนไหม <laughs> นอนเถอะ ผีนูนขนาดนั้นน่ะ <laughs> ผีนูนนูนน่ะ มันน่ากลัวนะ ผีนูนนูนกูเข้าใจแล้วมึงใส่ผ้าม่านมาทำไม เพราะว่าผีนูนมันน่ากลัวสินะ ลูกรัก มานี่สิ กลับมานอนกัน เชี่ยเอ้ย ผมว่ามันน่าจะ หิว บวกจน บวกหลอน ทุกสรรพสิ่ง อ้าว แม่ก็นอนอยู่นี่นี่หว่า แม่ แม่ไปไหนมา กลับมานอนได้แล้วน่าลูกรัก ผมได้ยินเสียงน่ากลัวมาแม่ ผมกลัว แม่กูต้องปิดคอมา อย่าห่วงไปเลย กลับไปนอน ทำไมแม่กูตัวใหญ่จังวะ ตัวแบบใหญ่มาก แม่ ความน่ากลัวแม่งนอนอยู่ใกล้แค่นี้ผมจะจ้องไว้เสมอ ไม่ให้หันหนีคลาดสายตา นะครับ เขาบอกว่ากลัวผีให้นึกถึงพ่อถึงแม่ แต่เกิด <laughs> เราจะเจอผีมาในรูปลักษณ์ของแม่แม่งเป็นอะไรที่โคตรน่ากลัว แม่ แม่ยังตื่นอยู่หรือเปล่า มันต้องให้ผมหันหน้าหนีแน่เลยเว้ย โคตรหลอนเลยไม่ชอบเลยอะ หายกูว่าแล้ว แม่ แม่อยู่ไหน เชี่ยแล้ว น่ากลัวแล้วเนี่ยเกมเนี้ย โอ้โอ้กระพริบตากระพริบตาผีกระพริบให้ ไม่ชอบเลยอ่ะ ไม่มีจุดโฟกัส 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 โอ้แม่งดึงกล้องให้กูด้วย นั่นแม่เหรอ โอ้แม่แบบนี้ไม่น่ากลัวเลยอ่ะ แม่ แม่ทำผมกลัวนะ อย่าทำให้ผมกลัวแบบนั้นสิ <laughs> อยู่ๆก็กลายเป็นผีคุณป้าเซ็กซี่ขึ้นมาซะอย่างนั้นอ่ะเรียบร้อย ผมเห็นหน้าตาของความน่ากลัวแล้วครับทุกคน แย่แล้วครับ ความน่ากลัวมันจะน่ากลัวตอนที่ผมยังไม่เห็น แต่พอผมเห็นหน้าตาของความน่ากลัวแล้วมันก็เท่านั้น เรียบร้อยเลยครับ อย่ามาล้อเล่นกับ เด็กหนุ่ม วัยกำลังเติบโต นะครับ อ่ากระพริบกระพริบกระพริบโอ้ โคตรชัด ชัดเกินไปหรือเปล่าอ่ะ ชัดเกินไปหรือเปล่าอ่ะ ทำตัวเว้ย <laughs> ชัดเกินไปหรือเปล่า ว้าว โอ้เช็ดขนหูลุกเลย ความน่ากลัวมันจะน่ากลัวตอนที่ผมยังไม่เห็น แต่พอผมเห็นหน้าตาความน่ากลัวแล้วมันก็เท่านั้น แม่ ผมฝันร้าย ผมกลัว โอ้ยโอ้ยขยับตัวไม่ได้ ขยับตัวไม่ได้ละสิ ผีอำ อย่าหลอกซ้ำซ้อน อย่าหลอกซ้ำหลอกซ้อน แม่ตื่นสิเว้ย <laughs> กูว่าแล้วเชียว เฮ้ยขนลุกวูบแม่ไม่โอ้ฝันร้ายก็เหรอ แม่งจำแรงชะมัดเสียงเกมแทบไม่มีโปรดจะจำจำแบบหูแหกเลยอะบอกแล้วความน่ากลัวในรูปลักษณ์ของแม่ เดิมทีตอนปกติก็น่ากลัวแย่อยู่แล้วอะยังมันแบบผีอีกเหรอ ผีแม่ น่ากลัวนะพูดไป แม่กูยืนนั่นอยู่แล้วจะหลอกกลางวันกลางคืนเลยหรือเปล่าเนี่ยอย่าอย่าสะพานโค้งลงมานะหม่อมแม่แม่แม่มาทำอะไรอยู่อ่ะผมมาฝันร้ายมากเลยนะ แม่ไม่ตอบแม่กูโดนผีสิงแล้วเหรอแม่ เป็นไรหรือเปล่า จ้าลูกรักแม่แค่กำลังคิดอะไรเพลินๆน่ะอย่าห่วงเรื่องแม่เลยนะพ่อยังไม่กลับบ้านมาใช่ไหมเห็นพ่อบอกว่าจะกลับมามืดหน่อยคืนนี้น่ะเขาน่าจะไปที่ร้านขายขยะละมั้งเพื่อจะได้เอาขยะไปขายน่ะอ๋อโอเคครับ แม่กูตอนนี้มีตาดำแล้วมันอยากรู้จัง เข้าห้องน้ำปั๊บ กด E to ฉี่อย่างนั้นเหรอ แล้วกูจะยังไงอะเอาพาดฝาขอบเลยเหรอโอ้โหเหลืองใช้ได้ ถ้าผีส่องตอนนี้ไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันกระเด็นเลอะเทอะ กดไหมไม้กดลาดไหมไม่ลาดหันไปผีหลอกไหมไม่หลอกบนเพดานมีผีไหมไม่มี โอเค อาจจะประหยัดน้ำมั้งครับ รอผสมชาสามสีก่อนแล้วค่อยกดทีเดียว แม่กูไปนั่งโน่นละจ้องทีวีอย่างว่างเปล่าทำไมครับ แม่กูมองอะไรวะ ทำไมผมแม่กู opacity ต่ำวะมองทะลุด้วยอย่านะหม่อมแม่กูกลัวแล้วแล้วต้องทำอะไรกันเนี่ย ไม่ทำอะไรงั้นกูนอนนะ งั้นกูนอนนะ งั้นกูนอนแล้วนะ ลูกรักเออหาหวีให้แม่ได้ไหมแม่หาไม่เจอเลยอ่ะหวีของแม่จะไปอยู่ตรงไหนได้นะ ซอกเตียงปะ ก็ไม่นะ เอ๊ะ หาที่ไหนวะเอ๊ะผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่าเมาส์ผมอ่ะมัน มันสะบัดอ่ะมันเหมือนสะบัดตลอดเวลาใครขี่คอกูอยู่ปะไม่เนาะแม่แม่อยู่ไหนอ่ะหลอกกันกลางวันแสกๆเลยเหรอมีอะไรก็โผล่มาดิมาสู้กันดิ เว้ยเฮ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 ้ย เสียงคนเปิดน้ำ ดังจ๊อกเลย น้ำไหล หรือคนฉี่วะ คนฉี่เหรอ เอาผีแม่เหรอทำไงอะ จุกเหรอ จุกเหรอให้ทำไงประตูหน้าป่ะอยู่ผีแม่ก็ไล่อย่างนี้เลยเหรอ อ้าวอ้าวประตูหน้าออกไม่ได้ เว้ยผีดักผีดักวิ่ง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 ด้วยความเร็วสูงสุดด้วยความเร็วสูงสุดด้วยกำลังขาที่มีแต่ตามหลักเวลาฝันนะครับนะเราจะหนีอะไรไม่ค่อยทันนะครับเพราะทุกอย่างมันจะเชื่องช้าหมดเลยนอน นอน ว้าว รูปพระเยซูเต็มบ้านไม่ช่วยกูเลยเหรอ แม่อย่าทำอย่างนี้กับผมขอละ แล้วก็น่าจะเผลอหลับไปว่าได้ยินว่าคนกลัวผีมากๆอ่ะมันจะมันจะใช้พลังงานทั้งหมดที่มีแล้วมันจะเผลอหลับไปเหมือนคนที่โดนผีหลอกแล้วก็หลับไม่รู้ตัว แล้วก็กลับไปกลางคืนเลยละสิ กูว่าละ แล้วไงต่อ ที่มาของเรื่องราวคืออะไรอ่ะ ปลากระป๋องหมดอายุอ่ะ อ๋อ ลูกต้องอยู่คนเดียวในขณะที่พ่อกลับบ้านดึก ก็ต้องอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆอะนะ พ่อพ่ออยู่ไหน รีบกลับบ้านมาเถอะแม่กูผีสิงละ คงไม่ได้เกาะอยู่บนผนังหรอกมั้ง <gasps> พ่อปะ เสียงเปิดประตูที่รักจิมผมกลับบ้านแล้วหวังว่าพวกเขาจะกินข้าวกันแล้วนะพ่อพ่อช่วยผมด้วยมีอะไรไม่รู้เกิดขึ้นกับแม่แม่แปลกๆจิมเกิดอะไรขึ้นอ่ะมานี่หน่อยซิมาบอกพ่อซิว่าเกิดอะไรขึ้น มีการโดนเรียกตัวแบบนี้กูว่าโดนผีปลอมเสียงแน่นอน จุดก่อนจุดก่อนจุดให้เสร็จก่อน เอาพ่อ ผีปลอมเสียง กูว่าละ อยู่ไหนอะพ่อ ผีหลอก ว้าย เปิดประตูกด E พ่อ นั่นพ่อเหรอ อ้าวโดนขัง พ่อเกิดอะไรขึ้นอ่ะปล่อยผมออกไปนะขอเถอะ โดนขังอยู่ในห้องกับผีอะสิ ถ้ากูหันกูโดนแน่ๆแล้วถ้ากูไม่หันล่ะ อ่ะแม่ง กระพริบตาให้กูแบบนี้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด กูว่ามันเกิดข้างหลังกูใช่ไหม งั้นมันก็เกิดข้างหลังกูแล้วใช่ไหม ฮึด เอาไม่มี ที่พื้น เอาไม่มี เฮ้ย เฮ้ยมึงจะเกิดก็เกิดสักทีสิวะกูลุ้นอ๋อให้เดินเหรอ อ๋อเดินไม่ได้ทำไมมันเดินไม่ได้ทุกคนอ๋อมันเดินได้แค่นี้เองอะทำไมอะ อ๋อหลุดละ อ๋อ ต้องเดินให้หลุดเหรอเฮ้ย แม่งเอ้ยผีหลอกเฮ้ยตั้งแต่เข้าปีใหม่มานี่ผมขี้กลัวขึ้นเยอะนะครับทุกคนผมคงจะไม่ใช่พี่น็อตคนแข็งแกร่งที่ชอบท้าต่อยกับผีนะครับ ผมแปลเปลี่ยนไปแล้วเฮ้ย ผมแปลเปลี่ยนไปแล้วทุกคน ฮะเหตุการณ์เมื่อวานนี้ what the fuck เกิดอะไรขึ้นกูว่าลิตปลากระป๋องแน่นอนนี่เราต้องกินปลากระป๋องเป็นนานแค่ไหนอะเจสันนี่ฉันไม่ไหวกับชีวิตแล้วนะผมก็พยายามอย่างดีที่สุดในการหาอาหารไว้พวกคุณแล้วนะแต่นี่มันไม่พอนะชีวิตเราตอนนี้มันแขวนอยู่บนเส้นด้ายแค่รอว่าเมื่อไหร่เส้นด้ายนี้มันจะขาดออกแล้วคุณอยากให้ผมต้องการยังไงอะฮะไปปล้นธนาคารเหรอผมก็เหนื่อยเหมือนกันนะความทรมานนี้มันต้องถึงจุดสิ้นสุดสักทีเราจะได้ไม่รู้สึกหิวอีกแล้ว ฮะ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ทรงเหมือนจะเจอเรื่องที่โอ้ shit หยิบมีดจากในห้องครัวเว้ย ออกแนวแบบ ทุกคนล้วนเป็นผี โอ้ shit ทุกคนน่าจะพอรู้ว่าผมหมายถึงอะไรเพียงแต่ผมไม่กล้าจะพูดออกไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูหมิ่นเหม่เหลือเกิน ตามหลักต้องเริ่มต้นจาก ใครก่อน ลูกก่อนแล้วค่อยผัวแล้วค่อยตัวเองปะเราจะได้ไม่รู้สึกหิวอีกต่อไปขอโทษนะที่รัก ซอสมะเขือเทศแหละโอ้ แหมสปอนเซอร์ซอสมะเขือเทศเข้าได้นะครับ แหม แดงๆแบบนี้นี่สงสัยใช้มะเขือเทศชั้นดี นะครับนะ YouTube ไม่เข้าใจหรอกเนาะเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของอะไรที่แบบ ธรรมดาธรรมดา เขาเรียกว่าเปิดกระป๋องไอ้นี่ครับปลากระป๋องปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศใช่เออใช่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  <laughs> นิ่งไว้ YouTube มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ ที่มันเขียนนะคือแค่จะเปิดปลากระป๋องให้ลูกชายเท่านั้นเองอะ แม่กินมุมมามจะเลยลูกรักไว้เจอกันที่โลกหลังความตายนะที่ที่เราจะไม่รู้สึกหิวอีกต่อไป กด E เพื่อ ชิมน้ำมะเขือเทศ นั่นแหละครับเพื่อเชื่อตัวเอง ฝาก <laughs> กูเอาอะไรมาเล่นเนี่ย เฮ้ยรอบที่แล้วนายยังเล่นเกมผีอำอยู่เลยไม่ใช่หรอทำไมนาย hardcore ขึ้นน่ะ ทุกคนล้วนเป็นผี ตกลงไม่ได้ไปใช้ชีวิตที่อีกฟากฝั่งแล้วครับเพราะว่าผมจำได้ว่าการฆ่าตัวตาย แล้วก็การทำลายครอบครัวเป็นบาปมหันต์ใช่ไหมครับทุกคนติดอยู่ในลิมโบป่ะ ถ้าในความเชื่อของฝรั่ง มิติ ก่อนที่ไปถึงปรโลกโลกหลังความตาย อะไรอะครับ Proudly Pinoy Made Game อ๋อเกมคนฟิลิปปินส์เหรอเพิ่งรู้ เหรอครับเคนเนตเอกา story เคนเนตเอกามึงซาดิสมากอะเคนเนต กูว่าไม่ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะในการนำเสนอแบบนี้แต่ก็ไม่เป็นไร เอาตามที่พวกนายชอบแล้วกัน แค่แบบ ผมว่านำเสนอทรงนี้มัน มันก็ดีนะแต่ผมว่ามันก็ รุนแรงโดยใช้เหตุไปหน่อยทั้งหมดล้วนเป็นผีที่ลูกเห็นอย่างนั้นเพราะว่าเหมือนกับว่าติดอยู่ในบ่วงแห่งนี้โดยที่คุณแม่ก็เป็นตัวร้ายของเรื่องราวอย่างนั้นสินะคือผมก็เข้าใจนะครับเรื่องว่าความจนน่ากลัวกว่าผีเนี่ยผมพูดทีแรกว่าแม่งชีวิตมันก็น่ากลัวแย่เราจะเอาเรื่องผีมาใส่มันจะไปน่ากลัวกว่าเลยสุดท้ายในท้ายสุดนะครับเออแม่งความจนแม่งน่ากลัวกว่าผีจริงๆเพราะว่าแบบเชี่ยทนกินปลากระป๋องนี่ตลอดไปไม่ได้หรอกแล้วชีวิตจะเป็นยังไงต่อคือมองไม่เห็นอนาคตนะครับก็มา เราจะไม่หิวอีกต่อไปแล้วก็จัดการซะเลย แม่งต้องใจแข็งมากนะครับนะแบบไล่เชือดหมดอ่ะคือผมก็เคยได้ยินข่าวในรูปทรงแบบนี้นะครับนะที่ว่าเหมือนกับว่าครอบครัวหาทางออกหนี้สินไม่ได้ครับสุดท้ายก็เป็นการแบบตายยกครัวอะไรพวกนะครับซึ่งก็เป็นข่าวที่ผมอ่านแล้วไม่เคยอภิรมย์นะครับแต่แบบก็ไม่คิดว่าจะนำเสนอในรูปแบบของเกมนะครับแต่มันอาจจะหยิบเรื่องราวเหล่านี้มานำเสนอที่ให้คนได้เห็นในทรงนี้ซึ่งก็ผมไม่รู้ทุกคนตอนนี้จบเป็นยังไงแต่ผมแม่งเคว้งจัดนะครับนะคือผมคิดว่ามันมีทางออกแหละครับหรือถ้าเกิดมันจะไม่มีทางออกมันก็ไม่ควรจะเอาสักเกลี้ยงครัวซะขนาดนี้ครับมันดูเป็นการตัดสินใจที่ผมว่ามันก็ หนักหน่วงและเล่นเอาจุ้งเหมือนกันนะครับเนี่ยและ Thin Threads นี่คืออะไรอะครับอย่างที่บอกว่าชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายไม่รู้จะไปขาดเอาวันไหนงั้นฉันให้มันขาดวันนี้เลยดีกว่าแล้วก็จัดการเลยใช่ไหมครับถึงว่าทำไมผีลูกถึงได้กลัวผีแม่นะครับเพราะเหมือนกับว่าจิตสุดท้ายของลูกก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองตายในขณะที่จิตสุดท้ายของแม่คือการมาฆ่าลูกเนี่ยเหรอครับเลยเห็นเป็นแบบนั้นแล้วมั้งครับเลยต้องติดอยู่ในบ่วงนี้ตลอดไปในห้องนี้ต้องคอยจุกหนีคนเป็นแม่ต่อไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอครับที่ผมบอกเสมอครับว่าเรื่องผีเนี่ยเป็นเรื่องรองกลัวคนดีกว่าและคราวนี้ทุกคนก็เสริมไปด้วยว่าความจนแม่งก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับไม่ใช่เรื่องน่ากลัวธรรมดาโคตรน่ากลัวเลยครับเพราะบางทีมันหาทางออกจากวังวนความจนไม่ได้นะครับเหมือนกับชีวิตมันติดหล่มอยู่ไม่อยากให้ครอบครัวไหนต้องมาเจอเรื่องราวคล้ายๆกันในเกมนี้ที่มันนำเสนอออกมาดูจบแล้วชอบกันไหมครับถ้าชอบกันได้แง่คิดอะไรกลับไปหรืออย่างน้อยได้ความบันเทิงหรือความน่ากลัวกลับไปฝากกดไลค์คนละทีนะครับถ้ายังไม่ได้กด sub ดูจบกันแล้วก็ฝากกดคนละทีนะครับถ้าเพื่อนชอบแชร์เพื่อนดูได้ฝากบอกต่อช่องเรานะครับนะและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีสวัสดีแล้วไว้เจอกัน